ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูโกดังเก็บสารนะคะ โดยเราจะแบ่งแยกตามเคสนะคะ ซึ่งเคสที่เราได้นะคะ คือเคสที่ สิบเก้า ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโรงเก็บสารเคมีนะคะ โดยโกดังนี้นะคะก็จากภาพมุมสูงนะคะ จะมองเห็นได้ว่าแบ่งออกเป็น หก ห้องค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นมุมมองจากข้างบนของโรงเก็บสารเคมีนะคะ โดยข้างในนะคะเข้าไปแล้วก็จะเห็นสารเคมีอยู่จำนวน หก ห้องนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องเก็บสารเคมีห้องที่ หนึ่ง ค่ะ โดยห้องเก็บสารเคมีนะนี้นะคะ ก็จะเป็นสารเคมีที่เป็นพิษนะคะ toxic substance นะคะ โดยสารที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นสารจำพวก หกจุดหนึ่ง เอ หกจุดหนึ่ง บี ค่ะ ก็มีตัวอย่างเช่นเอ่อ cadmium compound chromium compound นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ สอง นะคะ ก็คือห้องที่เก็บสารที่ไวไฟนะคะ ก็จากตารางเคสที่ สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะรวมได้หมวดหมู่ สาม เอ และ สี่จุดสอง นะคะ ตัวอย่างที่สารที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะคือเมทเอทิลเบนซีนค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องที่ สาม นะคะ ก็เป็นห้องเก็บก๊าซอันตรายนะคะ ซึ่งที่รวมได้ก็คือ สอง เอ นะคะ ตัวอย่างก็คือโอโซน ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่า toxic gas and foam นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นสารอันตรายนะคะ จึงต้องจัดอยู่ในห้องเดียวนะคะ ค่ะ โดยเราจะมีถังดับเพลิงนะคะ อยู่ สอง จุดนะคะ โดยจุดแรกนะคะจะอยู่ข้างหลังนะคะ ตรงนี้ และจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าค่ะ โดยห้องต่อไปนะคะจะเป็นห้องที่ สี่ ค่ะ ห้องสารกัดกร่อนนะคะ สารที่อยู่ในนี้นะคะ จะเป็นสารจำพวก แปด บี และ สิบสอง ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องที่ ห้า นะคะ สารที่ไวต่อปฏิกิริยาหรือระเบิดนะคะ ก็จะแยกเดี่ยวนะคะอยู่อยู่สารเดียวนะคะ จะไม่รวมกับคนอื่นนะคะ ห้ามรวมกับคนอื่นโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีสีแดงกับทั้งหมดค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะเป็นห้องที่ หก นะคะ ก็จะเป็นสารพิเศษเฉพาะทางนะคะ ก็คือจะแยกเป็นสารที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็น เจ็ด และ สิบสาม นะคะ ต้องควบคุมเฉพาะตามกฎหมายนะคะ สารในห้องนี้